จะเอาไปขายให้ญาติ ครับผม อืม อ่ะบอกย่าแม่ เอากับข้าวมาให้ย่า
ไป
เอากับข้าวมาให้ย่า ตามประทับทีม ย่าทำอะไร
เฮ็ดพริกมันสิเข้าตาแล้วมาใกล้ ไป
แม่เอาคุณ
อ่ะมาเราจะนั่งแล้วมา มานั่งแล้ว
แม่จะ
เออถือดีๆกับข้าวเจ้าของอ่ะเดี๋ยวหก
แม่ไป
เออไม่มาไว้แล้วเหรอโอ้เมื่อกี้ไม่ให้มา
แม่เอาอันนี้ไป
อุ้ยบุ้งยักษ์อุ้ยบลา
ไม่ดู
ไหนกับข้าวบลาไหนดูไซ กับข้าวน่ะดู กับข้าวอีหยังครับ
เขา
หืม บลากินแตงบ่
ไม่กินแตง
เอ้าทำไมอ่ะ บ่กินติ เหยียบไม่ได้มันสิแตกครับ มันสิลื่นล้มครับ แน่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  โอ้ยกับข้าวเละหมดแล้วกับข้าวเจ้าของเละหมดแล้ว <laughs> เละบ่
นะ
เละใช่ไหมเจ้าของอ่ะไม่ยอมอยู่เฉยเนาะ เละไหมกับข้าวอีกอย่างไหนไหนแม่ดูสิ
เขาคุณ
โอ้ย นี่ก็ไข่มดแดงเนาะ <laughs> เออ มดแดงกัด
แม่แม่เอามดแดงอ๋อ
เอามดแดงเอาอยู่ไหนอะมดแดง
มดแดงอ๋อ
ครับครับครับ